วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ปรากฏว่าบางคนก็บอกว่าเออเขาเป็นเศรษฐีติดหนึ่งในห้าของฝรั่งเศสจริงไหม
อันนี้ให้ไอซ์มาตอบ เพราะว่าเขาน่าจะรู้นะแม่
เพราะ
เพราะเราอ่ะไม่ได้สนใจว่าอ่ะเขาจะดังขนาดไหน เรามองแค่ว่าอ่ะผู้ชายที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตน้องดูแล
ดีไหม
ดูแลน้องได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
น้องดีไหมถังแล้วก็น้องมีความสุขไหมเขารักน้องเราไหมคือถ้ามันตอบโจทย์พวกเนี้ยเราก็มองว่าอ่ะก็จบแค่นั้นเอง
มันก็โอเค ที่เหลือให้เขาคุยกันสองคนเป็นเรื่องของ
ใช
ใช่มันเป็นเรื่องของ
เขาสองคน
่
เขา
อืม
เพราะยังไง at the end เขาก็มีลูกแล้วหรือเปล่าวะ
ถูกต้อง
เออ
อืม
มันไม่ใช่แบบ
มดดำ
โอ้
มันไม่ใช่เป็นแบบว่าแฟนกันแบบเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยอ่าน
ใช
เป็น
่
ข่าวกันแล้ว
สามีกันแล้วสามีภรรยา
เขาก็ขอแต่งงแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว
ใช
ถูกต้องประหวานเจี๊ยบ
เรียบร้อยแล้วนี่ถูกป่ะ
ใช่หวานแค่มองว่าณ
เออหวานแค่มองว่า
ตอนณตอนเนี้ย เราโฟกัสที่ที่เรื่องเรื่องน่ายินดีของเขาดีกว่า
ที่เรื่องปัจจุบันของเขา
อืม
ใช่คุณสามีคุณลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องพวกนี้ไม่มีมูลด้วยเนอะอยู่ดีใครก็ไม่รู้มาเขียนไม่มีมูลเลยเลย
เอางี้แอคเนี้ยเป็นใครเคยเห็นหน้าหรือเปล่าตรงจุดเนี้ย
เออ
ตอนล่าสุดที่เขาบอกว่าเอารูปคนอื่นมาลงด้วยเอานางงามที่ฮ่องกงฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย่
ใช่เขายังไม่กล้าเปิดหน้าเลยแม
มาลงในรูปใน account แล้วก็ปิดหนีไปถูกต้องไหมคะ
อืม
แต่ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือตัวไอซ์เองมันก็ไม่ได้เครียดอะไร
นางไม่เคยพูดถึงเอ่ยถึงเลยนางก็ฟังแล้วนางบอกอ้าวเหรอโอเคแล้วนางก็ถามเรื่องงานคือเวลาเราไม่ตรงกันด้วยแม่เพราะว่านี่ก็ดึกนางนางก็เช้าใช่ไหมนางก็บอกอ่ะส่วนมากก็จะคุยกันแป๊บๆว่า
ใช่
ส่งเรื่องนี้ไปให้นางว่าอ๋อโอเคแล้วนางก็คุยแต่เรื่องงานว่าแบบมันมีงานอะไรไงเพราะว่านางอ่ะเป็นคนแบบ ชอบทำงานก็เลยยังคุยกับนางอยู่เลยว่าอ่ะเธอท้องแล้วเธอจะทำงานเนี่ยทำพี่แอมยังไงก็ทำนางก็
อืม
อืม
พูด
นางก็จะทำตลอด
นางต้องเลี้ยงพ่อแม่นางบอกนางก็ทำ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องข่าวพวกนี้เลยสักหน่อยเลย
ไม่สีนางก็ใช้ชีวิตปกติวันๆยังเห็นไปลันลาตามที่ต่างๆอยู่เลยแม่
ไม่สิเลย
อืม
เพราะว่าอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เขาอยู่กับสามีนาง
ใช่ เขาอยู่บนบ้านบนหุบเขา
ขุมเขา
อ่า
เออบ้านมาหุบเขา
ใช่แล้วก็ติดต่อไม่ค่อยได้เพราะไม่ค่อยมี
แม่
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
สัญญาณ
ที่ แอลเอ
ต้องใช้สัญ ญาณต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi เท่านั้น
ไว้เท่านั้น
อืม
อืม
ทำไมเธอ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ไม่มันไม่มีสัญญาณนางบอกถามว่า
เขาอยู่บนหุบเขาเหรอเธอ
ใช
เพื่อนบ้านเพื่อน่บ้านนางคือใครนางบอกว่า หนูเอ่อน้องเดินออกไปก็เจอกวางอย่างเงี้ย
เป็น
อ๋อ
นางบอกเงี้ย
แกะเป็น
ก็คือ
เป็นกวางเป็นอะไร
กวางเป็นอะไรอย่าง
กวาง
ต่างๆอย่างเงี้ย
เงี้ย
มูสอะไรต่าง
อืมใช
น่ารัก่ดีเนาะ
ๆเออบนเขาไงแม่ แอลเออ่ะ
ติดต่อไม่ค่อยได้แม่
ใช
ป่รากฏทุกอย่างเดี๋ยวนางจะกลับมาตอบคำถามเองหมดเลย
ใช่เดี๋ยวนางพร้อมนางก็ออกมาพูดเองอะแม่แต่นางก็เท่าที่ดูคือนางก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
แต่งานแต่งงานนางจะไม่จัด
งานแต่งงานเนี่ยเอาอย่างนี้คุณผู้ชายเขาก็ตามใจนางเนี่ยแหละว่าเธอจะจัดหรือเธอจะไม่
เล็ก
จัดหรือไม่จัด
จัด เสร็จแล้วเนี่ยนี่ก็คือนะวันที่รู้ว่าเขาขอเขาขอกันเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือแบบ ชาวบ้านหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ถามนางว่าเธอเธอจะจัดงานแต่งงานเมื่อไหร่เธอต้องบอกฉันนะเพราะนี่ต้องเคลียร์คิวงานให้นางถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
คำตอบที่ได้ยินดิฉันสะพรึงมากนางก็บอกว่า ไม่เอาอ่ะขี้เกียจยืนถ่ายรูปนานเมื่อย
ๆอืม
อืม
ตอบงี้แม่
ก็คือจะไม่อาจจะเล็กๆในครอบครัวเท่านั้นเอง
ไม่
เอาไม่จัดเลยเหรอ
ไม่แต่หมอลักษณ์เป็นคนบอกไม่ให้มัน
ไม่นาง
ให้ไม่
ไม่
จัด
ให้จัดใช่หมอแล้วบอกไม่
ให้จัดเลย
มันเป็นคนที่เชื่อเพราะคนบ้าเลยดูตั้งแต่ปีหกสิบนะแอมเนาะ
ให้จัดอืม
ใช่
หมอลักษณ์ดูแต่ห้าเก้าหกศูนย์นะ
ประมาณนั้น
อืมแล้ว timing เป๊ะเลย
ว่าเดี๋ยว
ใช่
อืมห้า
หกห้า
ใช่
ปี
น่ะจะ
ใช่ไหมหก
เนาะ
ท้อง
ห้าห้าปีเป๊ะเลย
ฉันจะบอกหมอลักษณ์เวลาดูอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่เหมือนคนอื่นที่แบบว่าดูปุ๊บจะเกิด
ต้องตาแดงๆแล้วดูเนาะแม่เนาะ
ในระยะย ว
อืม
ตาแดง
คือถ้าเขาทักอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่แต่เกิดขึ้นแน่ถูกไหม
ๆไม่แต่แต่ของไอซ์เนี่ยเขาพูดเลยว่าหกห้า
หกห้าเขาพูด
อันนี้บอก exactly
เขา
เออ
เลย
เลยหกห้า
พูดปีเลย
เขาพูดปีเลย
โอ้โหโคตรแม่น
เขาพูดเลย
แล้วช่วงที่ไอซ์พร้อมท้องก็คือ ปีนี้พอดี
นี่พอดี
ก็ปีนี้พอดีเลย
ใช่
สรุปไม่ได้มีผลกระทบแล้วก็ไอ้ account นี่อาจจะเป็น account หลุมก็ได้
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะเพราะเราก็ไม่เห็นหน้าค่าตาเขาอ่ะตรงจุดนี้
ถ้าเป็นใครแสดงตัวมาเลยดีกว่าแต่อย่าเลยนะ
อืมหนูก็ว่า
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
ไม่รู้ว่าสิตอนเนี้ยอืม
อืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้